ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า
คุณลุงมีแนวคิดยังไงที่ว่าคุณลุงมาสร้างน้ำตกเรื่อยๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรื่อยๆให้เมืองงาว
นั่นแหละคือบ้านเรามีเยอะแยะถ้าเอาจริงๆบ้านเรานะ ไม่เนาะ
ครับ
นี่ยังมีน้ำตกอีกที่หนึ่ง เธอตกสูงกว่านี้สวยกว่านี้แต่ ชาวบ้าน ไม่เข้าใจ
คุณลุงตั้งชื่อหรือยังน้ำตกใหม่เนี่ยตั้งชื่อหรือยัง
ตรงนี้นะ
ครับ
เอาหัวหน้าอุทยานว่าก่อน
ให้ผมแนะนำไหม
ได้
เพราะผมเคยมาเจอลูกสาวของคุณลุง นั่งทำความสะอาดอยู่ในน้ำตกเกาคู่แรก ครับผมแนะนำให้เป็นชื่อ
ชื่อลูกสาว
ลูกสาวคุณลุงเลยครับ
ชื่อลูกสาวไหม
จะได้เป็นน้ำตกของคุณลุง
ก็ได้
ครับเพราะแต่พื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ เราไม่สามารถครอบครองได้แต่เราดูแลผลประโยชน์ให้ได้เราดูแลให้คืนสู่ธรรมชาติได้
ได้
ไม่ให้ใครมาทำลายใช่ไหมครับ
ถือว่า เราทำเผื่อ อำเภองาวของเรา
โอเค ครับ
จังหวัดของเราและประเทศของเราด้วย
นี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอายแน่บอกเกินหน้าแลงสัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอายมาแน่นอน ยัง ฮั กเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอายมาแน่นอน ยัง รักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอายมาแน่นอน